สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคลินิกไทยจีน รายการนี้เป็นรายการสดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ในเวลา เก้าถึงสิบ โมงเช้านะครับ และสามารถดูซ้ำอีกครั้งหนึ่งได้ในเวลา สองทุ่มถึง สามทุ่ม แต่ว่าถ้าจะโทรศัพท์เข้ามาปรึกษา คุณหมอเรื่องของอาการนะครับ จะต้องโทรมาในช่วงเช้า นั่นก็คือ เก้าถึงสิบ โมงเช้าเท่านั้นนะครับ ที่หมายเลข ศูนย์ สอง หก แปด เก้า สาม หก เจ็ด สาม ศูนย์ สอง หก แปด เก้า สาม หก เจ็ด สาม หรือว่าจะใช้วิธี เอส เอ็ม เอส ก็ได้ด้วยการพิมพ์ ที ซี เว้นวรรคตามด้วยคำถามและส่งมาที่ สี่หกสี่เก้าพัน ครับ วันนี้เราจะยังอยู่ในหัวข้อเดิมนะครับ นั่นก็คือการดูแล ตัวเองเมื่อเข้าสู่วัยชรา หรือแม้แต่ผู้ที่จะต้องดูแลผู้ที่ เป็นคนอื่นนะฮะ ที่เข้าสู่วัยชราแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะดูแลตัวเองหรือว่าดูแลคนอื่นก็ตามเนี่ยใช้วิธีเดียวกันได้เลยนะครับ และเรายังอยู่กับวิทยากรท่านเดิมเช่นเดิมนะครับนายแพทย์ชลัดงามศรัทธาหรือว่าหมอปิงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เราจะมาคุยกันต่อถึงเมื่อวานนี้นะครับแต่ว่าเราจะลึกเข้าไปในรายละเอียดสักเล็กน้อย
ครับ ครับ
ถึงเรื่องอาหารเท่าที่เรานึกกันออกเลยนะครับ ว่าอาหารตัวนี้เป็นตัวเด่นๆที่จะสามารถ ดูแลเราได้เมื่อยามชรานะครับ
ครับ
ยกตัวอย่างอย่างเช่น ครับ
จริงๆแล้ว การกินอาหาร
ครับ
นะฮะการกินอาหารในใน ในผู้สูงอายุนะครับก็ หลักการง่ายๆ
ครับ
นะฮะยังก็คือยังยังยัง ยังตรงนั้นอยู่นะฮะ ของที่ในจีนเขาบอกว่าเราบอกเราไว้อย่างนี้ครับว่าอะไรที่ร่างกายเราต้องการมันจะแสดงออก ที่ภายนอกทันที
อะไรที่ร่างกายเราต้องการ
ภายในเราต้องการ
ภายในต้องการมันจะแสดงออกทันที
ออก
เดี๋ยว
ภายนอกทันที
ขอย้อนถามกับนิดนึงเดี๋ยวท่านผู้ชมที่เพิ่งจะเปิดมาอาจจะไม่เข้าใจ คัมภีร์ที่เมื่อสักครู่อาจารย์พูดถึงอ่า
ของที่ในจีน ครับ
เป็นคัมภีร์เมื่อไรยังไง
เป็น <coughs> ของที่ในจีนเนี่ย เขาสันนิษฐานว่าการเขียนนี่ประมาณสัก ระยะการเขียนที่ประมาณสัก แปดร้อยถึง หนึ่งพัน ปี
ก่อน
ไม่ใช่คือระยะ มีการเขียนกลับมาเนี่ยนะฮะ
ครับ
ใช้เวลาเขียนเนี่ยเขียนประมาณเกือบพันปีกว่าจะเขียนได้หนังสือเล่มนี้
ครับ ครับ
นะฮะ ตอนจบ จบตรงไหนจบตรงฮั่น
ราชวงศ์ฮั่น
ราชวงศ์ฮั่น
ครับ
ราชวงศ์ฮั่นก็คือ ก็คือ ถ้าบอกฮั่นก็งงๆนะฮะ
ครับ
จริงๆแล้วก็คือ สมัยดีสมัย เดียวกันก็ได้นะฮะบอกว่าสมัยเดียวกันก็ได้ของสามก๊ก
อ๋อ แสดงว่าคัมภีร์เล่มนี้ถูกเขียนมายาวนาน
ยาวนานมากคือไม่ใช่ใครคนใดสามารถเขียนขึ้นมาได้
ยาวนาน รวบค่อยๆรวบรวมกันขึ้นมา
ค่อยๆรวบรวมกัน
สุดท้ายก็กลายเป็นคัมภีร์แพทย์แผนจีน
ใช่
ครับ
คือจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ของหวังตี้เน่จีนมีหวังตี้ไหว้จีน
ครับ ครับ
นะฮะมีที่หวังตี้เน่จีนอ้างถึงอะนะ
ครับ
อย่างน้อยๆสิบเอ็ดเล่ม
อืม ครับ
นะฮะมีสิบเอ็ดเล่มแสดงว่าก่อนหน้านี้ต้องมีหนังสืออีกสิบเอ็ดเล่ม
ครับ อืม
นะฮะ
ครับ
แต่ว่าหายไปแล้ว
อ๋อ
ไม่เจอ
เอาละ แต่สุดท้ายเนี่ย
<laughs>
เราสรุปง่ายๆก็คือเนี่ยเป็นบรรบรรพชนเขียนมานะครับ
ครับ ก็เป็น
ครับ
เป็นหนังสือที่แพทย์จีน ทุกวันนี้อ้างอิงในการเรียนรู้อยู่
ครับ อ่ะ แล้วที่เรากำลังจะพูดต่อไปนี้เรื่องของการดูแลในยามชราเนี่ยก็คืออ้างมาจากตรงนี้ด้วยเหมือนกัน
ครับ คือตรงคือหวังที่นี่จริงเป็นเป็นตัวที่เขาพูดถึงเรื่องพื้นฐาน
พื้นฐานเลย
ของแพทย์จีน
ครับ
พื้นโดยเฉพาะการดูแลสุขภาพร่างกาย
ครับ
นะฮะอย่างเช่นเขาพูดถึงเรื่อง
อืม เมื่อ
เอ่อ การ การที่คนเราทำไมถึงป่วย
ครับ
นะฮะเขาบอกว่าถ้าหากว่า ร่างกายเราดูแลสุขภาพได้ดีเนี่ย
ครับ
มันต้องหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปี
ถ้าอายุยืนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าปี
ยี่สิบ อ่ายี่สิบเอ่อร้อยยี่สิบปีขึ้นไป
ห นึ่งร้อยยี่สิบ ปีขึ้นไป
อ่านะฮะ
เมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่า เอ่อ ร่างกายมันจะแสดงอาการ
ใช่
ออกมา
ใช่คือทุกนี้ทีนี้ทำไมร่างกายเราถึงป่วยถึงถึงทุกวันนี้
ครับ
นะฮะเขาบอกว่ามันเกิดจากการปฏิบัติร่างกายของเรา ผิดผิดกันเอง
ครับ
นะฮะอย่างเช่นไอ้สิ่งที่ไม่ดีทำจนเป็นเรื่องปกติ
อื
นะอย่างเช่น
ม
การดื่มสุราเป็นน้ำ
ครับ
อย่างเงี้ย
กินจนเรื่องปกติ
ใช่ก็เลย
อ่า
ก็เลยเอาก็เลยทำให้เราป่วยเพราะฉะนั้นเราจะพบว่า
แทน แทนที่แทนที่จะกินนมเป็นน้ำ ก็เลยกินเหล้าเป็นน้ำซะนั่น
<laughs> ใช่ก็อย่างที่เอ่อเวลาเราไปหาหมอเราจะมักจะพบว่าหมอสั่งอะไรห้ามอะไรห้ามกินที่ห้ามกินนู่นเฮ้ยทำไมเป็นสิ่งที่เราชอบทั้งนั้นเลย
เออ หมอขอเถอะ ขอกินซุปหน่อไม้หน่อย
เออใช่ไหมฮะ
ก็ยังกิน หมอห้ามก็ยังกินอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมก็คือเป็นอย่างนี้นะวันนี้ที่จริงครับบอกว่า อะไรที่ร่างกายเรา ต้องการภายในต้องการมันต้องแสดงออกมาที่ภายนอก
มัน มัน มันแสดงอาการต้องการยังไงครับ
อาจจะอย่างเช่นคุณหิวน้ำ
มันก็จะแบบกระหาย
ร่างกายขาดน้ำคุณก็ต้องหิวน้ำคุณก็ต้องกินน้ำถูกไหมฮะอย่างเช่นคุณหิวข้าวร่างกายเขาขาดสารอาหารเขาก็มองหิวข้าว
ครับ ครับ
ถูกไหมฮะ ปกติเราเป็นคนที่ดูแลสุขภาพค่อนข้างดี ไม่เคยกินเอ่อ พวกน้ำอัดลม
น้ำอัดลมครับ
นะฮะ แต่บางวันเดินไปเดินมาเฮ้ยอยากกินน้ำอัดลมแฮะ
ถ้า ถ้า ถ้าเกิดอยากให้ทำยังไง
ให้กิน
อยากก็กินสิ
อยากก็กินซะ
เออ
นะฮะแต่ไม่ใช่ว่าโหอยากป๊บก็ซื้อมาสักลิตรหนึ่งกินซะหมดเลย
กินนิดกินหน่อย เติมเต็มความอยากแล้วจบกันไป
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นเอ่อ เอ่อ นักวิชาการที่ที่ที่ญี่ปุ่นมีอยู่ท่านหนึ่ง
ครับ
นะฮะเขาก็เขาก็สรุปตรงนี้มานะฮะคือให้ ถ้าอยากแล้วก็กิน กินตามใจ แต่อย่ากินตามปาก
อืม อืม
นะฮะ นี่คือมาจากไหนก็มาจากของที่จริงจริงๆแล้ว ที่ญี่ปุ่นเนี่ย เขาศึกษาเรื่อง ของที่แน่จริงกับสหรุ่น ลึกมาก
ครับ
นะฮะลึกมากผมว่าไม่ไม่แพ้เหมือนเหมือนจีนด้วยซ้ำไป
ครับ
นะฮะ
ที่ญี่ปุ่น เดี๋ยวก่อนนะครับหงตี้เน่ยจินกับอีกอันหนึ่งคืออะไรนะ
ที่ญี่ปุ่น สหรุ่น
สหรุ่น
ซันหันรุ่น
อ๋อ ครับ
นะฮะเป็นสองสองคัมภีร์ที่เราจะต้อง ต้อง เรียนรู้
ครับ
นะครับสหรุ่นก็เกิด เกิดในอันนี้เขียนด้วยคนคนเดียว
ครับ
อันนี้รู้เลยเขียนด้วยคนคนเดียว คือจันทงจิน
ครับ
นะฮะจันทงจิน อายุ ของจันทงจินจะมากกว่าฮูโตประมาณสักสิบ สิบกว่าปี
ครับ
นะอยู่สมัยเดียวกันกับ สมัยเดียวกันกับโจโฉ
ครับ
นะฮะ สมัยเดียวกันโจโฉสมัยเดียวกันกับกวงอูพวกนี้ นะฮะ
ก็ยังอยู่ในช่วงสามก๊ก
อยู่ในสามก๊กอันนี้อยู่ในช่วงสามก๊ก
ครับ
นะฮะในตามประวัติศาสตร์เขาเขาเคยเป็นถึงผู้ว่า
ครับ
นะฮะมณฑลด้วยนะฮะแต่ว่า
อืม
จริงหรือเปล่าไม่มีเราไม่มีใครรู้
ครับ
นะฮะ <coughs> คือทางทางญี่ปุ่นนี่เขามีการศึกษาเยอะพอสมควรเขาก็สรุปบอกว่า กินตามใจแต่อย่ากินตามปาก
ครับ อืม
นะฮะนี่คือการกินอาหารนะฮะก็คือว่าถ้าหากว่า
ครับ
วันหนึ่งเราอยากกินอะไร
ครับ
นะฮะ ก็กินซะ
แต่ทีนี้ว่าเมื่อ เมื่อเข้าสู่วัยชราแล้วน่ะสิครับ
ครับ
ไอ้อาการอยาก อยาก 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 อยากทั้งหลายเนี่ย ต้องลดกันบ้าง
ครับก็ต้องลด
ต้องลดขนาดไหนครับ?
<coughs> ก็คือยังอยู่คำนี้อยู่นะฮะถ้าอยากจะกิน เอ่อไอติม มันก็ไม่ว่ากัน
ก็กินบ้าง
ก็กินบ้างก็พาลูกหลานไป
ครับ เดี๋ยวจะ
นะฮะ
ชักดิ้นชักงอเสียเปล่า ๆ ก็ อา ๆ ๆ กินสักหน่อยหนึ่ง หรือว่าคนแก่อยากกินก็
ใช่แต่ว่า
อา ปล่อย ๆ ท่านบ้าง
ใช่ใช่นะฮะแต่ว่าอยากจะให้กินเยอะ
ครับ ครับ
นะฮะกินสักสองสามคำให้พอหายอยาก
อืม ครับ
ที่เหลือให้ลูกหลานกินซะ
<chuckles>
<laughs> ใช่ไหมฮะ
กินเปิดพิธี
กินเป็นไปที กินได้กินให้รู้รสชาติ
<chuckles> ครับ ครับทีนี้ไอ้บางอย่างเนี่ยควรจะเน้น
นะฮะ
เช่นอะไรมั่งครับ อย่างเช่น สมมุติว่า เอ่อ เป็นยา อย่างเช่น กระเทียม อย่างเงี้ย
กระเทียมเป็นสิ่งที่ดี
ครับ
กระเทียมเนี่ย <coughs> ตัวกระเทียมเองมีมี
สรรพคุณยังไง?
มีสรรพคุณค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะฮะ หนึ่งกระเทียมเนี่ย สร้าง การทนทานของร่างกายของกล้ามเนื้อ
ครับ
นะฮะเราจะเราจะมีบ่อยครั้งที่เราบอกว่ากินกระเทียมแล้ว ร่างกายซูซ่าร่างกายแข็งแรง
ซูซ่า ซูซ่าซูซ่า เออ ได้ ได้ยินบ่อยมากเลย
นี่แบบนั้นนะ
ครับ
ครับจริงๆแล้วเป็นอย่างนั้นนะผมเป็นนักกีฬาสมัยเรียนหนังสือผมเป็นนักกีฬา
ครับ
นะฮะ อาจารย์ผมเนี่ย เอ่อเวลาก่อนก่อนแข่ง นะฮะ
ครับ
เวลาก่อนแข่งเนี่ยให้พวกเรากินกระเทียมทุกวัน
ปริมาณเท่าไรครับ
เอ่อครึ่งแก้ว
ครึ่งแก้ว
ต่อมือ
เอาบดหรือเป็นหัว ๆ เลย
คือทีแรกเอาหัวหัว
ครับ
ตอนนั้นเราก็บอกว่าอาจารย์
มันไม่ไหวแล้วมันแรงเสียเหลือเกิน
ไม่ไหวแล้วเคี้ยวไม่ไหวมันเผ็ดเหลือเกิน
อา
นะ อาจารย์บอกเอาให้ไม่เอางั้นเหรอ ช่วยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทาง ห้องครัวช่วยสับให้
อ๋อ สับ
สับแล้วเกินเลย
แล้วทำไมไม่กินกับพวกอย่างอื่น อย่างเช่น เมี่ยง หรืออะไรที่มันแฝงเข้าไปในอาหารเรียบร้อยแล้ว
มันคงคง มันไม่ได้อะเพราะว่าอันนี้กินแบบเอาจริงเอาจัง
อ๋อ ครับ
นะฮะ
ครับ
เสร็จแล้วเป็นไงมันก็ครึ่งแก้วเหมือนเดิม
อืม
เพราะว่าพอนึกได้ทีคุยเสียเสียรู้อาจารย์เขา
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเป็นเม็ดเม็ดมันก็มีช่องว่างใช่ไหม
ครับ
มันก็น้อยหน่อยใช่ไหม
ครับ
พอหั่นเป็น
ครับ
สับเป็น
ครับ
เป็นสับลงมาโหเยอะเลย
ผม ผมเสนอ
<laughs>
จับกินสุกี้เสีย
จับกินสุกี้
กินสุกี้อยู่ในนั้นใน
ต้องกินเยอะแล้วก็กินต้องกิน
กระเทียมเยอะ
กินเอ่อระยะเวลานานพอสมควรไม่ใช่ว่าอยู่ๆกินปุ๊บก็เป็น
ครับ คน คนผู้สูงวัยนี่กินได้
กินได้ครับ
เป็นครึ่งแก้วอย่างที่อาจารย์ว่าก็ได้
ไม่เยอะไป
เยอะไป
ครับเยอะไปนะครับ
นะครับ อาเราได้ เราได้ เอ่อ ตัวสมุนไพรมาอย่างหนึ่งแล้ว
ครับ
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้
อา ตอนนี้มารับสายนอกกันก่อนนะครับ อ่านไม่ออกนะครับ กระเถิบนิดนึง อา อ่านออกแล้ว คุณมิ่งงามจาก แคนาดา
ครับ
เอาละครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณมิ่งงามนะครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้แคนาดากี่โมงแล้วครับ
ค่ะ ค่ะสามทุ่มสิบหกนาทีค่ะ
สามทุ่มนะครับ Good evening นะครับ แต่ว่าประเทศไทย Good morning อยู่เลยนะครับ <laughs> เอาละครับ เชิญ เชิญบอกอาการเลยครับ
เอ่อไม่จะถามเรื่องอ่าของลูกชายอายุ สิบสอง ปี
ครับ
อ่า เขาเป็นโรคออทิสติก
ออทิสติก
การฝังเข็มนี้จะรักษาได้ไหมคะ
ออทิสติกแสดงออกมาหลาย คือเราเรา เรา รวมทีเดียวเนาะ มันแสดงออกมาหลายทางแสดงออกมาทางไหนครับ
อ่าชายนี่เขาไม่อ่า ไม่ค่อยเข้าสังคมเขาเก็บตัวเงียบเขาเล่นแต่เกมคอมพิวเตอร์อะไร ที่ก้าวร้าวถ้าเราบอกให้เขาหยุดเขาจะหงุดหงิดโมโหขว้างเข้าของ
ครับ อ๋อครับ
แล้วก็ไม่อยากไปเรียนหนังสืออ่าจะจะหลบโรงเรียนนะคะ คือไม่ทำการบ้านไม่ไม่ฟังครูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับสมาธิสั้นด้วยไหม
อะไรนะคะ
สมาธิเป็นไงบ้างครับ
สมาธิเขานี่ถ้าวิชาที่เขาชอบนี่เขาจะอยู่ได้นานอย่างเช่นเขาชอบวาดรูปแล้วก็เขาชอบอ่า
ครับ
ต่อเลโก้เป็นอะไร robot เป็นยวดยานพาหนะต่างๆอย่างเงี้ย
ครับ
อันนั้นคือวิชาที่เขาชอบแล้วก็คณิตศาสตร์แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษฝรั่งเศสนะเขาไม่ยอมเรียนค่ะ
อ๋อ ครับ อายุสิบสองคือคือ เราสามารถกระตุ้นทางด้านสมองได้ด้วยการใช้ฝังเข็มครับผม นะครับ การฝังเข็มเนี่ยก็จะช่วยให้เด็กนี่มีสมาธิดีขึ้นนะมีเหตุผลดีขึ้นครับผม
แต่ว่าการฝังเข็มนี่จะช่วยให้ด้านสมาธิดีขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่พวกที่ว่า นิสัยที่ว่าเขาไม่อยากเรียนหนังสือ <laughs> เขา ก้าวร้าวอะไรนี่มันจะหายไหมคะ
ก้าวร้าวคงจะคงเกี่ยวกับด้านจิตใจเกี่ยวกับด้าน การการดูแลมากกว่านะครับไอ้ตัวนั้นหายด้วยไหม ไม่ค่อยแน่ใจแต่ว่าสมาธิจะช่วยได้เยอะครับผม
โอเค
ครับผม
ที่แคนาดามีการมีแพทย์ฝังเข็มเยอะไหมคะ
แล้วอันนี้สมุนไพรอะไร ได้ไหมคะ
อะไรครับ
พวกยาพวกสมุนไพรที่จะช่วยด้านนี้ได้มีไหมคะ
ไม่คุ้มครับ ไม่คุ้มครับใช้ เข็มจะแรงกว่าเร็วกว่าครับ
หมายว่าเข็มจะจะดีกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เข็มจะดีกว่าครับ
หมออัน คลินิกของคุณหมออยู่กรุงเทพใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หมายถึงว่าถ้าเป็น ช่วงปิดเทอมเนี่ยไปรักษานี่ต้องใช้เวลานานไหมคะ
ใช้เวลาพอสมควรครับเอ่ออย่างนี้เอ่อต้องกระตุ้นค่อนข้างจะเอ่อใช้เวลานิดหนึ่งครับผม
หมายถึงว่า สักกี่อาทิตย์เพราะว่าอยากรู้อะค่ะ
เอ่ออาจจะ คือพวกนี้นี่ปกตินี่ถ้าหากว่ามีเวลานะฮะ เอ่อเราก็ก็คงจะเอ่อช่วงแรกๆอาจจะฝังเข็มอาทิตย์ละครั้งสองครั้งแล้วก็ เอ่อห่างไปเรื่อยๆนะฮะแต่ดูแลระยะเวลานานนะครับ เท่าที่ผมทราบมาที่แคนาดามีหมอฝังเข็มเยอะพอสมควร นะครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมแคนาดามีมีมหาวิทยาลัยฝังเข็มด้วย นะครับลองไปศึกลองไปลองไปหาดูครับผม
ก็ก็มีหลายอย่าง ค่ะ
ครับผม
แต่แต่พูดถึงว่าถ้าเป็นยานี่รักษาไม่ได้ใช่ไหมคะ
ยา ไม่คุ้มครับผม
สมุนไพรอะไรช่วยช่วยเด็ก
ครับ ไม่มีครับ คือยาพวกนี้มีไหมก็มีนะแต่ว่าต้องเป็นตำรับ นึกออกไหมฮะเราต้องจับเป็นตำรับเราไม่สามารถที่จะบอกว่ายาตัวนี้ตัวเดียวที่สามารถจะรักษาได้เลยอย่างนั้นมันไม่ไม่มีครับผม มันไม่ง่ายขนาดนั้นครับ
เพราะดิฉันอยากจะลองให้ลูกกินสมุนไพรดูเพราะว่ากินยาหมอที่แคนาดานานเกินแล้วไม่เห็นหายสักที
ครับผม ครับมันเป็นอย่างนี้เองครับแต่ว่าถ้าดีที่สุดผมแนะนำว่าฝังเข็มครับผม
ค่ะ
ครับนะฮะ
ถ้ายังไงขอบคุณมากนะ
แคนาดามีหมอฝังเข็มเยอะครับ
คุณมิ่งงาม
แต่แพงแพงนิดนึง
ค่ะ
ที่แคนาดามีหมอฝังเข็มเยอะนะครับ
ค่ะ ไม่ช่วง
ลอง
ปิดเทอมหมายความว่า พาไปเมืองไทยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับเอาอย่างนี้นะครับ
ครับ
คุณหมอก็
เดี๋ยว เดี๋ยวหลังไมค์นะครับทางด้านเจ้าหน้าที่จะให้เบอร์คุณหมอไว้นะครับเวลามาถึงกรุงเทพประเทศไทยแล้วเนี่ยก็มา
ค่ะ
หาคุณหมอได้นะครับที่แคนาดา
ว่า
ตอนนี้คุณมิ่งงามดูดูรายการเราวิธีไหนครับ
กิน ดิฉันดูผ่านช่อง ไทย ซี ซี ที วี นะคะ
อ๋อดูจานดาวเทียมหรือยังไงครับ
ใช่ค่ะ satellite
อ๋อโอเคขอบคุณมากๆนะครับคุณมิ่งงามนะครับ
ค่ะช่วยโอนติดต่อไปให้หลังไมค์หน่อยนะคะ
เดี๋ยว มีคำถามเพิ่มเติมฝาก ฝากไว้ที่เจ้าหน้าที่นะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับผม
ขอบคุณมากๆเลยครับคุณมิ่งงามแหม
ครับ ครับผม
ดีใจจริงๆเอาละครับเราจะเบรกกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะมาสรุปเรื่องของกรณีนี้อีกนิดหนึ่ง
ครับ
หลังโฆษณานะครับ ศูนย์ สอง หก แปด เก้า สาม หก เจ็ด สาม ศูนย์ สอง หก แปด เก้า สาม หก เจ็ด สาม หรือว่าจะใช้วิธี เอส เอ็ม เอส ด้วยการพิมพ์ ที ซี เว้นวรรคตามด้วยคำถามและส่งมาที่ สี่ หก สี่ เก้าพัน นะครับคนที่มีคำถามเชิญเลยตอนนี้พักโฆษณาก่อนครับ